สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ซื้อลาบไก่มากินจ้า ลาบไก่ มีผักแพรวด้วย มีเยอะมากแต่ขอกินแค่นี้ก่อน ไม่ไหวจริงๆ มะเขือเทศแดง นี่อร่อยดีอะชอบ กินกับทุกอย่างเลย อร่อยมาก นี่แหละ น่ากินอะ หิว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  ผักแพรวผักแพรว ตั้งใจซื้อผักแพรวมากินกับลาบ ได้ลาบไก่ นี่แน่ กินข้าวก่อน อืม ซื้อมาจากร้านไทย อร่อย ร้านพี่โชค อ๋อไม่รอแล้วนะ ดูสิ มะเขือเทศ อืม ไม่มีข้าวเหนียว เป็นคนเจียงไฮ้ปกติเขากินข้าวเหนียว เป็นคนเจียงไฮ้เจ้า ปกติกินข้าวเหนียวเจ้า อันนี้ กินกับข้าวสวยเจ้า อืม ลาบไก่ กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยอ่ะ อืม ผักแพรว ผักแพรว ไม่ใช่ผักแพรว ไปเปิดใน อินเทอร์เน็ต เขาเรียกว่าผักแพรว แพรวสระแอพอพานวอแหวน หรือผักไผ่
อร่อยอ่ะ อืมถูกใจเลย หอม อร่อยอ่ะ ผักแพรวอร่อยมาก หอมหอม อืมคิดถึงบ้าน คิดถึงกับข้าวฝีมือแม่ คิดถึงกับข้าวฝีมือคุณแม่ ยังกรอบ คิดถึงลาบเหนือ หอมหอม อืมอร่อยมากเลย อืม ซื้อลาบไก่มากินกับข้าวเหนียว อืมอร่อยอ่ะ อืมอร่อยมาก กินกี่ทีก็อร่อย เชฟทำอาหารอร่อย อืม ร้านโชคดี สถานี Kita-Koshigaya อืมอร่อยมาก เผื่อมันป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ กินไปก่อน สมุนไพร สมุนไพรไทย
ไปก่อนนะคะ คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย